แล้วพอแล้วร้องแล้ว
เอาแล้วนะ
อย่าเพิ่ง
เอายัง
เป่าแล้วก็ไฟแช็กใหม่
เอาเลย
แล้วก็ลงอย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเช็คใหม่
หมดเลย
จุดก่อน
แช็คไฟ
แฉกไฟอะไรล่ะ ไฟแช็ก
แช็คไฟ ไฟแช็คแต่ก่อนเจ้านายพูดว่าอะไรนะไฟแช็ค
อ่ะ
ร้องเลยเจ้านายร้อง
ใช่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พูดอะไร
Happy birthday
ความสุขร้องความสุขร้องความ
ให้โชคดีสุขในวันเกิด สิ่งประเสริฐได้สมหวัง
ตั้งใจ
อย่าเพิ่งให้
ตั้งฝันไป
ยายร้องไม่ได้
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ให้คุณพ่อร้องใหม่
นั้นทองยศศักดิ์
ให้พ่อร้องใหม่
ให้คนรักมากมีดาด
ให้พ่อร้องใหม่
คิดอะไรให้รู้ล่วงลาบลื่น
ให้คุณ
อายุยืน
ปลอดโลกปลอดภัย
เอาเรื่องใหม่
Happy birthday to you Happy birthday to
แม่อย่าเพิ่งมันต้องให้คุณพ่อร้องใหม่ร้องให้ความสุข
you
เมื่อไรเทีย
ความสุขอะไรอ่ะ ให้โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้สมหวังดังใจ ตั้งฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่นคิดสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ช่วยกันเป่า
ช่วยคุณป้าเป่า
เป่าเร็วเป่าเร็ว
โอ้โห